เพื่อนๆเดี๋ยวเองวันนี้อยู่เกม Roblox นะครับ map ดีฟิอนิเมะ Defender นะครับ ผมช่วงนี้ติดแบบนี้มาก แล้วก็มี mythic ตัวหนึ่งที่จริงได้มาตั้งแต่ตอนที่เวลสิบกว่าแล้วนะครับผม ส่วน legend ผมก็ไม่รู้แลกอะไรได้ คือเกมนี้การที่จะแลกได้ต้องเป็น shiny แบบนี้นะครับผม แล้วคือ legend ดู legend เวล เวลอาจจะน้อยนะ แต่มันก็ดีมาก ผมมี legend สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดผมมีสิบเอ็ดตัว ผมไม่แน่ใจว่า จะรอดไหม เซกมาไหม ไอ chapter ที่แล้วง่ายมาก บอกเลย คนที่เคยเล่นนะครับ ไอ chapter นั้นเป็น chapter ที่ง่ายที่สุดละ ที่สุดละ เมื่อกี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เป็น ว่าจะเซ็กมา อืม นี่แหละ ตัวนี้ยังไม่ได้ไป re skill เลย ปกติผมก็จะบอกอย่างนี้แหละ ตัวฟาร์มเกมนี้ดีนะครับ แต่เวลาแบบ คือเกมนี้ตัวฟาร์มมันได้เงินคุ้มมากเลยนะ แบบสอง wave ก็ได้กำไรแล้ว คือแดงตัวนี้มันเอาไว้ต้นเกมนะครับ มันเป็นแดงที่เอาไว้ต้นเอ้ยมีตัวมีตัว มันเป็นแดงที่เอาไว้ต้นเกมเฉยๆนะครับ มันทำ damage โดยรวมไม่ค่อยได้เยอะ คือมันเอาไว้ต้นเกมเฉยๆซึ่งด่านนี้ผมก็ไม่สาแทบไม่สามารถอัพตันได้เลยครับ มัน คือแบบมัน wave เจ็ดแล้ว คือปกติผมจะฟาร์มเงินไปเรื่อยๆไง มันไม่ทัน มันเป็นโค้งอันนี้เลย ไอ้ด่านที่แล้วมันง่ายกว่าเยอะ ผมก็เลยจะเลือกอัพฟาร์มมันหนึ่งให้มันตันไปเลย ไอตอนที่เหลือสอง wave สุดท้ายอยากอัพฟาร์มเลยมันไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัพตัวก่อน อัพแค่ขั้นพันหนึ่งพันเจ็ดก่อนนะครับ สองพันเก้า เออเป็นทางตรงสักที ฟิง วิ โอ้ฟาร์มยังไม่ตันเลย ตอนนี้ผมเล่นมันก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะครับ ช้าๆอะไรอย่างเงี้ยหลุดไปเยอะ แค่นี้ก็ไม่อัพฟาร์มแล้ว เอากีตาร์มานะมันเป็นตัว buff แล้วให้เงินด้วย อัพขั้นเดียวพอไม่ต้อง auto use เอาไว้นะครับผมด่านเนี้ย ผมไม่เคย auto use เอาไว้ เก็บไว้ด่านบอสไม่ก็ใช้ก่อนหน้านี้สักสองสามครั้ง วนลูปไปแล้ว เฮ้ยอัพผิดเผื่อไปอัพตัวกีตาร์ โอ้ my god มันให้เงินเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ ต้องอัพก็ได้แต่ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่ตีตัวนั้นน่ะ เผื่อไปปรับล่าสุดโบรว่าตายแล้ว โอ้ย อย่าให้มันหลุดไป ตีอืม ช่วงนี้ผมติดแบบนี้มากนะครับ ก็เลยอัดเลย เพื่อนผมแบบเกลือมากเลยนะ ก็จะได้ mythic นานอยู่ แต่มีคนหนึ่งที่ที่ที่เพื่อนผมเวลห้านี่แหละเปิดเปิดได้ mythic mythic เอ่อ อีเวนต์ ส่วนอีกคนนึงก็ เวลยี่สิบกว่าไม่มีไม่มีไม่มีแรง ไม่มี mythic ฟาร์มเวลยากนะผมรู้สึกว่าแบบนี้ฟาร์มเวลยากมาก ใครจะ add มาก็ตามชื่อนี้เลยครับแต่บอกไว้ในคอมเมนต์ก่อนนะครับถึงผมถึงจะ add ได้ ผมจะผมหาคนเล่น raid อยู่ อย่างแหลก มันมีลดการสั่นสะเทือนนะครับ แต่ผมไม่มี ตั้งเอาไว้ คือบอสอึกขึ้นเฮ้ย อ๋อลืมไปว่ามัน เวฟต่อไปเรื่อยๆแล้ว บัฟก็ไม่มี นี่นะครับ อ๋อตีแรงเร็วเอาตายเลย ตีมัน ปองแปงปองแปง เรียบร้อย ก็เพื่อมันในไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ติดตาม ช่องอาทิตย์ Play ด้วยครับ โอเค bye goodbye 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 goodbye.